เดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งลำนะครับ เป็นเรือชายฝั่งครับ แต่ว่าลำนี้ก็ลำใหญ่อยู่เหมือนกันนะฮะ ลูกเรือ มาประจำการอยู่หัวเรือครับ แล้วก็บนฝั่ง ก็มีนายท่ามารอรับแล้วครับ เรือลำนี้เป็น ใหญ่อยู่ฮะเพราะว่าใช้เรือทักนะครับ เรือทักหนึ่งลำนะครับ ดันเข้ามาอยู่ด้านนอกครับประกบตอนหัวครับ N.P SURATTHANE นะครับ2ขออนุญาตพี่ๆเจ้าของเรือด้วยนะครับ เก็บภาพบรรยากาศฝากให้เพื่อนๆได้รับชม ดูเพื่อเป็นเนื้อหา เพื่อความบันเทิงนะเพื่อนๆไม่มีดราม่าหรืออะไรนะครับ แค่มีเรือ หลายๆลำนะครับเข้ามายังท่าเทียบเรือแหลมฉบัง ก็เลย เอามาฝากให้เพื่อนๆได้รับชมกัน มองไม่ค่อยเห็น ตรงนี้นะครับที่ ลูกเรือ เดี๋ยวจะเหวี่ยงเชือกขึ้นมานะครับ ให้กับนายท่าที่อยู่รอ อยู่ทางด้านท้ายเรือครับ รอรับเชือกครับเชือกที่โยนขึ้นมาก่อนเป็น เชือกนำนะครับเชือกหลักนี่คงต้อง รอตามมาทีหลังนะครับ ส่งเชือกนำขึ้นมาก่อน บนเรือก็มีระบบเรดาร์นำร่องอยู่นะครับ บางทีบางลำก็สามารถที่จะ เข้า จอดเองก็ได้นะครับเพราะว่าเรือเป็นลำไม่ค่อยใหญ่สักเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นเรือขนส่งระหว่างประเทศนี่ ต้อง ใช้นำร่องนะครับหรือว่าไพลอตขึ้นประจำการบนเรือทุกครั้งนะครับ เข้ามาก็ค่อยๆเทียบเข้ามาฮะ เดี๋ยวรอให้ใกล้กว่าประมาณฝั่งก็ประมาณสัก 2-3 เมตรนะครับจะถึงการเหวี่ยงเชือก เรือเชือกนำขึ้นมาก่อน เนี่ยครับหมุน พวงนะครับแล้วก็โยนขึ้นมา ส่วนด้านนอกก็มีเรือ บรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ระหว่างประเทศนะครับลอยลำเข้ามา ช่วงนี้วันเช้านี้บรรยากาศดีครับเดี๋ยวไปรอลุ้นตอนเย็นๆอีกทีว่าฝนจะตกหรือเปล่า เดี๋ยวดึงเข้าเทียบครับ เรือลำเล็กๆแบบนี้ก็มีใบจักร นะครับอยู่สองที่นะครับขวากับซ้าย ข้างบนก็มีกัปตันหรือไตเรือนะครับ ไม่รู้ว่าเรียกอะไรนะครับน่าจะกัปตันแล้วครับ คอยควบคุมสั่งการอยู่บนเรือก็มีลูกเรือ ช่างนะครับต่างๆ พร้อมอยู่บนเรือเลยนะครับ ลำนี้มี ตัว โรลเลอร์นะครับดึงเชือกเรืออยู่ก็ง่ายง่ายหน่อยนะครับ ค่อยดึงเข้ามาเพราะมันมีทุ่นกันระหว่างไอ้ตัวเรือกับ ท่าเทียบอยู่นะครับ เรียบร้อยครับสำหรับลำนี้เรือชายฝั่งครับ NP SURATTHANE ครับ2บางกอก เดี๋ยวเจอกันลำหน้าครับมีลำไหนเข้ามาต่อ มาฝากให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับผม